อ๋อหมูมีงากับหมูไม่มีงา อันนี้หมูหรือเนื้อคะหมู
เนื้อช้างมีงา
เนื้ออ๋อ <laughs> หมูไม่มีอ๋อ พี่เรียกว่าหมูมีงากับหมูไม่มีงา
นะคะ
เจ๋งเลย ค่ะ ข้าวเหนียวไม่เอา เอาไหมข้าวเหนียว ไม่เอา
เอาห่อ
เอาสองห่อ
ห่อเลย
เป็น50เนาะ อ๋อ <laughs> ค่ะ
อ้าว ของกินเพียบเลยนะ ที่นี่ที่ไหนแม่
โรบินสันบางรักถิ่นเก่าถิ่นเดิม
ถิ่นเก่าถิ่นเดิมว้าว เดินไปให้สุดเลยไหมคะ หรือว่าเลี้ยว
ก็ได้ เข้าไปในเนี่ยเพราะว่าปวดฉี่
<laughs> เสียว จบที่เพียงเท่านี้นะครับ